โปรโมชั่นดีๆ แคมเปญโดนๆมาแล้ว มาแล้วมาแล้วบริษัทมิตซูอุดรจำกัด
มาแล้ว
ถนนทหารขอคืนความสุขให้กับลูกค้าออกรถมิตซูใหม่ ป้ายแดงทุกรุ่นวันนี้ รับข้อเสนอสุดพิเศษ พิเศษ1รถเก๋งแอททาอีโคคาร์ซีดานหรู ครบสุดคุ้มสุด ดาวเริ่มต้นเพียง 15,000 บาท หรือเลือกผ่อนสบายๆ เพียง 5,000 บาทต่อเดือน พิเศษ 2 รถกระบะไททันกระบะสายพันธุ์แกร่งช่วงล่างหนึบ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 120,000 บาท ด่วนมีจำนวนจำกัด ทุกรุ่น ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าพนักงานบริษัทออกรถมิตซูวันนี้ รับฟรี คูปองน้ำมัน มูลค่า 10,000 บาท ข้อเสนอดีๆ แบบนี้รีบเลย นอกจากนี้ที่มิตซูอุดรยังรับแลกเปลี่ยนรถเก่าทุกรุ่นให้ราคาสูงจนคุณพอใจ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 042 244 205 ถึง 6 เปิดบริการขายทุกวัน อย่าลืม อย่าลืม อยากได้รถต้องคิดถึงมิตซู ถ้ามิตซูต้องมิตซูอุดรเท่านั้น เพราะมิตซูอุดรเราบริการด้วยใจให้คุณมากกว่ารถยนต์